สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ามาจาก Shopee หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้สั่งมาจากร้าน ifashionbag นะครับ จัดส่งโดย ดี เอช แอล เราทำออเดอร์ไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตอนประมาณตีสามนะครับ แล้วก็ทางร้านเนี่ยเอาไปจัดส่งให้ ดี เอช แอล วันที่ สิบสี่ ตอนค่ำๆเนาะ แล้ววันที่ สิบเจ็ด ตอนเย็นก็ ดี เอช แอล เอามาส่งให้เราถึงที่บ้าน ก็ถือว่าทางร้านจัดส่งช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ ดี เอช แอล ก็ น่าจะปกติของเขาเวลาประมาณนี้นะครับ อ่า สินค้าในนี้นะครับจะเป็น กระเป๋าคาดอกผู้ชายนะครับ รุ่น เอฟ หกเก้าห้า ยู หนึ่ง นะครับ เบื้องต้นแพ็กเกจสินค้ามาในซองกันน้ำนะครับ แล้วก็แพ็กเกจ ไม่มีเสียหายไม่มีขาดอะไรนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูด้านในกันครับ อ่า มันเป็นซองกันน้ำเราก็ฉีกเลยนะครับ แกะออกมาแล้วก็จะได้เป็นกระเป๋าคาดอกนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ในนี้จะเขียนเป็น บี หกเก้าห้า นะ อ่า แกะถุงออกมาก็จะเจอกระเป๋าตรงรุ่นตามที่เราสั่งไปนะครับ ซิปตรงนี้ยังไม่มีรอยใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองรูดดู อ่า รูดเปิดได้ปิดได้นะครับ แล้วก็ซิปตรงนี้ รูดเปิดรูดปิดนะครับ ปกติ อ่า มีซิปตรงนี้อันนึง อ่า ลองปิด แล้วโอเค ใครที่ใส่ power bank ไว้ในกระเป๋านะครับ ก็จะมีรูให้สายออกนะครับ ตัวกระเป๋าด้านหลังก็จะเป็นสายแบบปรับระดับได้นะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านในกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากช่องหน้าก่อนนะครับ ช่องหน้าด้านในก็เปิดออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้เย็บก็จะมีแบบว่า ลุยๆนิดนึงนะครับ ก็สมราคานะครับ ถือว่าดีนะครับ ผ้าก็จะเป็นผ้าออกแบบว่า เขาเรียกว่าผ้าอะไรอ่ะ ผมเห็นเขียนหน้าเว็บว่าผ้าออกฟอร์ด แต่ก็โอเคนะครับ เป็นผ้าแบบว่าแข็งๆหน่อย แล้วก็ ช่องที่สองครับ ช่องที่สองด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ ดูเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ช่องนี้ ช่องนี้จะไม่มีซิปนะครับ จะเป็นตัวล็อกด้านในก็ ถือว่าเนื้อผ้าดีเลยนะครับ เนี่ย อ่า ดูช่องใหญ่ครับผม ช่องใหญ่ก็จะใหญ่ ประมาณหนึ่งนะครับ ด้านในตัดเย็บมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ลองดูงานนะครับ พวกเย็บเก็บขอบเก็บอะไรนี่ก็ถือว่าเขาก็เก็บได้ดีนะครับ คุ้มราคาเลยนะครับ เราได้มาในราคาแค่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็ด้านหลัง ตะเข็บเย็บอะไรก็ไม่มีอะไรหลุดลุ่ยตรงไหนนะครับ ก็จะมีพวกด้ายที่เขาเก็บไม่หมดแค่นี้เอง ก็จะมีพวกเนี่ยครับ เป็นแบบเส้นๆนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตัดเอาเนาะ กระเป๋ามีรอยเปื้อนดินนิดๆหน่อยๆนะครับ น่าจะเป็นจากการที่ เขาแพ็คเข้าแพ็คออกอะไรอย่างนี้มั้ง สรุปเลยแล้วกันว่า สินค้าถูกต้องการจัดส่งของร้านช้าไปนิดนึง แล้วก็ ดี เอช แอล ก็ช้าเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลเนาะ เนื้อผ้าก็ถือว่า เนื้อผ้าดีเลยนะครับ ผมว่าเกินราคา ห้าสิบห้า บาทแล้วล่ะ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะสั่งสินค้าอะไรมาอีกแล้วแต่ละร้านจัดส่งเป็นยังไง สินค้าใช้ได้จริงหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ